คุณเคยมีความคิด ที่อยากจะไปเที่ยวที่ไหนสักที่ตั้งแต่สมัยเรียนไหม เที่ยวไหนดี เกาะล้านพัทยา นี่เป็นการท่องเที่ยวครั้งแรกของผม ที่ได้เดินทางไปยังเกาะล้าน เกาะที่ผมใฝ่ฝันตั้งแต่สมัยผมเรียนมหาวิทยาลัย ว่าสักครั้งหนึ่งผมอยากจะไปเที่ยวที่นี่ให้ได้ ผมขับรถมุ่งหน้าไปยังพัทยา และขึ้นเรือซึ่งเป็นเรือข้ามฟาก ระหว่างเกาะล้านและพัทยา คนละ 30 บาท ใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาที ผมก็มาถึงยังเกาะล้าน เกาะ ที่อยู่กลางทะเลอ่าวไทยที่มีความสวยงามเป็นอันดับต้นๆของประเทศ ก่อนการเดินทางมายังเกาะล้าน เราได้ทำการจองห้องพักไว้ เนื่องจากวันเสาร์อาทิตย์จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่เป็นอย่างมาก และหาที่พักยากในช่วงเสาร์อาทิตย์ เมื่อเราถึงเกาะล้าน สถานที่แรกที่เราไปคือหาดนวล เป็นหาดที่มีความสวยงาม น้ำทะเลใสสีเขียว และมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งคนไทยที่มาท่องเที่ยวณที่แห่งนี้ หาดนวลอยู่ฝั่งทางทิศตะวันออกของเกาะ ซึ่งจะทำให้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นในช่วงยามเช้า การเดินทางบนเกาะล้านเป็นการใช้มอเตอร์ไซค์แทบทั้งหมด เพราะเนื่องจากเกาะล้านมีถนนที่เล็กและแคบ แต่บนเกาะล้านก็ยังมีรถประจำทางที่คอยให้บริการระหว่างหาดต่อหาดให้นักท่องเที่ยวได้โดยสารกันในราคาที่ไม่แพง เราเดินทางมาถึงหาดที่2 หาดแสม เป็นหาดที่ได้รับความนิยมในการที่มีคนมาเล่นน้ำมากพอสมควร แต่ช่วงหาด เป็นช่วงหน้าสั้นทำให้มีความลึก แต่ก็มีนักท่องเที่ยวมานอนอาบแดด ให้สบายอุรากันเลยทีเดียว หาดที่ 3 หาดตาแหวน เป็นหาดที่ได้รับความนิยมในการที่จะมีคนมาเล่นน้ำอย่างมากมาย อันเนื่องมาจากหน้าหาดที่เป็นช่วงกว้างและยาว ทำให้น้ำไม่ลึกและน้ำใส น่าเล่น ซึ่งมองจากมุมสูง ก็ทำให้รู้สึกว่า หาดตาแหวนมีมนต์เสน่ห์มากเลยทีเดียว หาดที่ 4 หาดเทียน หาดที่เราเลือกเล่นน้ำ เนื่องจากว่าหาดเทียนเป็นหาดที่อยู่ทางทิศตะวันตกของเกาะ ทำให้เห็นพระอาทิตย์ตกในยามเย็น ซึ่งเป็นมนต์เสน่ห์สำหรับคนที่เล่นน้ำในยามเย็นแบบนี้ เรานั่งเล่นน้ำและมองพระอาทิตย์ตก และเห็นความสวยงามของธรรมชาติ ของในวันนี้ อย่างมากมาย ในยามเช้า เราตื่นมาทานข้าวต้ม ที่โรงแรมได้จัดเอาไว้ให้เรา และเราที่จะพร้อมเดินทางไปดูจุดชมวิว 360 องศาของเกาะล้านแห่งนี้ ซึ่งที่ที่เราจะไป คือจุดชมวิว กังหันลม บนเกาะล้านแห่งนี้ จุดชมวิวกังหันลม เป็นจุดที่สามารถเห็นหาดนวล หาดแสม หาดเทียน และเมืองพัทยาได้ทั้งเมือง อันเนื่องมาจากจุดชมวิวนี้อยู่ในระดับสูง สามารถมองเห็นสถานที่และวิวที่สวยงาม พร้อมท้องฟ้า ทะเล ป่าเขาของเกาะล้านและเมืองพัทยาได้ในที่ที่เดียว และเราก็ได้เวลาที่ต้องเดินทางกลับ สู่ฝั่งพัทยาเสียที เราออกเดินทางตอนเช้า ขึ้นเรือตอน 9:30 น ซึ่งเรามุ่งหน้าไปยังท่าหน้าบ้าน ซึ่งเป็นท่าหลัก ที่สามารถขึ้นเรือจากตัวเมืองพัทยาแหลมบาลีฮาย มายังเกาะล้าน ซึ่งตารางการเดินเรือระหว่างเกาะล้าน และพัทยาแหลมบาลีฮาย ก็จะมีอยู่บริเวณท่าเรือ หรือดูได้ในคลิปที่ผมได้ถ่ายเอาไว้ การท่องเที่ยวเกาะล้าน แม้เกาะล้านจะเป็นเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งที่อยู่ในอ่าวไทย แต่ผมต้องยอมรับเลยว่าเกาะนี้ ทั้งหาด น้ำทะเล และทิวเขาสวยงามมากๆ หากชอบเที่ยวไหนดี เกาะล้านพัทยา ฝากกดติดตามและกดถูกใจด้วยนะครับ อยากให้เราไปเที่ยวที่ไหน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปและเราจะพาไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ